เวลาใครจะขายสินค้าอะไรอะเราต้องอินกับสินค้าตัวนั้นจริงๆ ถ้าเราจะขายสกินแคร์เราต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านสกินแคร์แล้วก็ชอบสินค้าตัวนั้นจริงๆ แล้วเราจะอิน เพราะเราใช้แล้วเรารู้สึกดีมาก เราอยากบอกต่อ นะคะ แต่ถ้าเกิดเราแบบไปเอาแค่สินค้ากระแสมาลองใช้มาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราไม่อินอย่างเงี้ย เราไม่สามารถอธิบายให้กับลูกค้าได้ฟังได้ให้เขาแบบ อยากได้เหมือนที่เราได้อย่างเงี้ย มันก็จะขายไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้สำคัญมากนะคะ ใส่อารมณ์ บิวนะคะ ความรู้สึกเข้าไปเยอะๆว่า ตอนทาเป็นยังไง feeling แบบไหน หอมยังไง หอมแบบดอกไม้อ่อนๆ เหมือนอยู่ในสวนกุหลาบไหม หรือในสวนดอกไม้นานาชาติไหม มันหอมแบบนั้นหรือเปล่า มันมีความเย็นของครีมไหม ถ้ามันมีความเย็นก็บอกเลยว่ามันเหมือนเราไปอยู่บนยอดเขา แล้วก็ดอกไม้กลิ่นหอมๆลอยมา <laughs> เราให้เห็นภาพนะคะ มันเป็นกลิ่นแบบนั้นเลย แล้วมันมีความเย็นบนใบหน้าของเรา แล้วพอทาเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ แล้วก็ ตอนเช้าตื่นมาคือแบบหน้านุ่ม อุ้ยสิวเริ่มยุบภายใน 3 วัน แล้วมันเริ่มกระจ่างใสขึ้น เริ่มขาว เริ่มใสขึ้น เริ่มผ่อง เริ่มออร่าขึ้น บอกเลย พอไปเจอเพื่อนที่ทำงาน โอ้โห เพื่อนทักไปทำอะไรมา ทำไมเดี๋ยวนี้ราศีดีนะ หน้าสวยนะ หน้าหล่อนะ ผิวพรรณดีนะ ดูสดใสนะ กำลังมีความรักหรือเปล่า อย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละทุกคน ใครเก็ตพิมพ์เก็ตนะคะ